ตัวอย่างที่ผมบอกว่าตัวกรอบหรือตรงเส้นรอบของเนี่ยมันเป็น format ของทุก visual มันจะมีเหมือนกันนะครับดังนั้นไปที่ format นะครับ แล้วก็ตรงที่ general เห็นไหมครับ มันจะมีอันนึงที่น่าสนใจเลยคือตัว effect ตัวเนี้ยมันเป็นเครื่องมือในการจัด background นะฮะจัด
อื ม
background หรือจัดตัว border นะครับตัว background นี่เป็นเสียที่ฟังก์ชันที่เมื่อกี้เราทำนะฮะถ้าเราปิด
อืม
background เนี่ยก็จะเป็นนะฮะหรือไม่เอา background มันก็จะมองทะลุ transparent โปร่งใสมองทะลุไปถึงพื้นนะฮะตอนนี้ก็มี visual border ตรง visual border ก็จะมีส่วนที่มันเป็นเส้น border นะฮะผมก็ตีเส้น border ให้มันสีเดียวกับ background มันก็จะได้กลืนลงไป แล้วผมทำการลบเหลี่ยมด้วย rounded corner นะฮะลบเหลี่ยมนะฮะ10 พิกเซลนะครับ ถ้าเราลบเรื่อยๆมันก็จะโค้งมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะนะฮะโอเคนะครับ แล้วก็ความหนาของ border นะครับ อาจจะเป็น 1 หรือเท่าไหร่ก็ได้ ตัวนี้ก็เป็น shadow ครับ ก็คือให้ตัว visual object ตัวเนี้ยมันลอยขึ้นมามีเงานะฮะเป็น shadow ขึ้นมาเป็นเงานะฮะ on off ได้นะ